โอ้โหพี่น้องมาดูฮะ เจ้านก เฮ้ยมันได้กิ้งก่าดูฮะมันพยายาม จะกินกิ้งก่านะ นี่ ก็เป็นตระกูลนกปรอดนะ คอยฉีกกินได้แล้วนะ เสียงก็จะดังแบบนี้แหละ เจ้ากิ้งก่าก็เป็น อาหารของนกซะ เนี่ยค่อยๆฉีกกิน โอ้หลบไปละ เดี๋ยวเขาก็กลับมากินนะ เขากลัวนะเล็ก
เดี๋ยวเราเข้าไปดู เจ้า กิ้งก่าชะตาขาดนะฮะนะ เป็นอาหารของเจ้านกนะ โอ้โห มันจิกกินเอา ส่วนที่เป็น ลำไส้อะนะเนี่ย กินลำไส้ไปหมดเลย โอ้มันก็เลือกกินเหมือนกันนะส่วน หางไม่กิน นะฮะเนี่ย ก็เพิ่งเห็นในนกปรอดนี่กินกิ้งก่านะฮะไม่เคยเห็นเลยจริงๆ เป็น นกปรอดชนิดหัวโตนะ ตระกูลนกปรอด ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ